ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเอนะครับรู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับ <laughs> วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ มานะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง เป็นเครื่องยนต์อีกยี่ห้อหนึ่งครับ ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า ไม่แพ้แบรนด์ ไม่แพ้อะไรนั้น แต่ไม่บอกยี่ห้อดีกว่า ว่าแบรนด์ดังเขาคือแบรนด์อะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันทีละทีทีละตัวเลยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัว สิบแปด แรงนะครับ เป็น เบนซินนะครับ เป็น วี โอ เอช วี ก็คือ เป็นระบบ V-Valve นะครับ ซึ่งเป็นระบบใหม่นะครับ ซึ่ง ระบบนี้ได้พัฒนามาจาก โอ เอช วี นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มีนะครับความแตกต่างแตกต่างจากเครื่องยนต์ตัวอื่นอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ อ่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ <coughs> ซึ่งตัวนี้นะครับอาจจะผมบอกว่า เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อหนึ่ง งาน เอาไปทำเครื่องยนต์เรือนะครับนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์อเนกประสงค์ทั่วไปนะครับนะครับ ก็จะอยู่ที่นะครับสิบแปดแรงนะครับ สูงสุด สิบแปด แรงนะครับ ก็คือ อ่าลูกสูบอยู่ที่ เก้าสิบสอง มิล ช่วงชัก เก้าสิบหก มิลนะครับ อ่า สี่ร้อย หกสิบ cc แต่ว่าใน nameplate ก็ติดอ่าสี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นะครับ ระบบอากาศ แปดจุดห้า ตอนหนึ่งนะครับ การสตาร์ทก็จะเป็นนะครับ เป็นระบบ ดึงมือด้วย แล้วก็เป็นระบบ สตาร์ทกุญแจด้วย ซึ่งจะใช้คู่กับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ้าวแล้วมาดูน้ำหนัก น้ำหนัก net net ของมันเลยนะครับ ก็คือ สามสิบสาม กิโลบวกลบ น่าจะบวกมากกว่าบวกไปทาง เพราะว่ามันอาจจะมีน้ำมันน้ำมันเครื่องมาปนเข้าอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสูงกันนะครับ มาดูส่วนสูงแล้วก็ความกว้างกัน นะครับ เอามาดูส่วนสูงก่อน นะมาดูส่วนสูงก่อน แน่ สูงประมาณ นะครับสี่สิบมิล นะครับไอ้สี่สิบเซนไม่ใช่สี่สิบมิลสี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้างด้านอ่าด้านด้านยาวด้านยาวนะครับ ประมาณห้าสิบอ่าผมบวกลบให้ห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมี ช่วงกว้างนะครับ กว้างก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก นะครับ อันนี้ก็บวกลบ นิดนึงนะครับ เพื่อทุกท่านนะครับ จะลองเอาไปใส่งาน ดี ไอ วาย เอาไปใส่ เรือนะครับเผื่อจะเจอสถานที่ ตรงจุดที่มัน ลำ การติดตั้งลำบากอะไรเงี้ยก็เอาตัวนี้ลองอระยะพวกนี้ลองไปเทียบดูนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นอ่า เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับความโดดเด่นของมันที่อ่าเขาออกแบบมาไม่เหมือน อ่า หรือความดีงามของมันเนี่ยความสวยงามของมันเนี่ย ที่เขาออกแบบมาเนี่ยมันแตกต่างจากไหนอ่าเริ่มต้นจากถังน้ำมันก่อนครับ เนี่ยถังน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นแบบมือหมุนนะครับไอเนี้ย ดีงามเลยครับก็คือเขาออกแบบมาเพื่อแบบการตกอย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ เป็นกองเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะครับเวลามีอะไรเข้าไปตกค้างก็เททิ้งไปเนี่ยประมาณนี้ นะครับใส่เข้าไปก็บิดนิดนึงไม่ออกละ นะครับเนี่ยง่ายไอ้ตัวนี้ก็ดีครับแล้วเวลาน้ำมันเนี่ย ช่วงถังพวกนี้มันจะเว้าลงไปอย่างเงี้ย เวลาเราเทน้ำมันนะครับ เทน้ำมัน แล้วน้ำมันมันจะล้นออกมาอย่างเงี้ยครับมันก็จะไหลออกมาแค่นี้ออกทางนี้ซึ่งไม่เปิดเลอะตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกรองอากาศนะครับเนี่ยมาดูเรื่องเรื่องกรองอากาศก็เป็นมือบิดหมุนง่าย ก็จะเป็น กรอง พี วี ซี นะครับ อันนี้ผมบิดให้ดูหมุนให้ดูนะครับข้างในมีอะไรนี่ก็จะเป็นกรองเป็นกรองแห้งเนี่ยครับ กรองแห้ง ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาเป่าทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ ครับ ท่อไอเสียนะครับเขาก็จะมีตัวเบี่ยงเบี่ยงท่อไอเสียให้ ตัวนี้ครับติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ เบี่ยงท่อไอเสียให้ทำให้แบบเวลาเรา ท่อไอเสียออกก็จะออกไปทางนี้ข้างหลังใช่ไหมเขาออกแบบมาเพื่อเรือโดยตรงนะครับ อ่ะ มาดูตรงมือดึงครับมือดึงมือดึงก็เป็นมือดึงสตาร์ทแบบเบาเบามาก นะเบามากเบามากสบายสบายอ่ามือดึงนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า คันเร่งครับนะเขาก็ทำมาเป็น เป็นแบบว่าเป็นมีพลาสติกจับให้นะครับ เราเราขันเราขันตึงหย่อนได้ตรงนี้นะ เนี่ยครับเราขันตึงหย่อนได้ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับอันนี้มันตึงๆหน่อยแต่ก็หย่อนได้ก็ไว้ใส่อะไรฮะอ่า สายคันเร่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นโช้คนะครับแล้วก็เป็นก๊อกน้ำมัน นะครับ มีก๊อกน้ำมัน อ่านี่เห็นไหมฮะแล้วสีสันเขาเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าแดงแดงด้าน คือออกแนวดุดัน แล้วก็สวยงามภายในตัวนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับนะครับน้ำทะเลก็ได้ นะครับน้ำจืดก็ดีนะครับ แต่อ่ะเรามาดูตรงกุญแจสตาร์ทนะครับก็จะเป็นระบบกุญแจเหมือนเดิมนะครับไอ้ตรงนี้ก็ให้ระวังนิดนึงแต่บางตัวเขาจะเป็นเขาเรียกว่า Push start แต่ push start ก็มีติดปัญหาอีกคือมันเสียง่าย นะครับ แต่ไม่ต้องใช้กุญแจ แต่ตัวนี้จะเสียยากกว่า อันนี้จากประสบการณ์ที่ซ่อมๆมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูเพลาข้างหลังนะครับเพลาข้างหลัง เนี่ยเพลาข้างหลัง มาดูด้านหลังด้านหลังว่ามีอะไรบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นนะครับ เป็นเพลายี่สิบห้ามิลนะครับ ก็คือเพลานิ้วดีๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นน็อตหน้าแป้นนะครับ ที่ เตรียมสำหรับต่อเข้ากับ กกหางเรืออะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นพวกปั๊มน้ำก็ได้นะครับอเนกประสงค์ครับก็อเนกประสงค์เอาไปใส่ มูเล่ เอาไปเป็นต้นกำลังอะไรก็ได้นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับใส่ได้ทั้งสองทาง ก็จะเป็นนะครับหนึ่งฝั่งนี้ก็ได้นะครับกรณีที่ไม่สะดวกใส่ฝั่งนี้ก็มาใส่ฝั่งนี้ก็ได้สามารถใส่ได้สองทางนะครับ แล้วก็จุดเด่นพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เขาจะมี พลาสติกเป็นกาดกันความร้อนให้ นะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะตรงนี้ จะถอดออกก็ได้นะ นะครับคีบระบายความร้อนก็อย่างดีนะครับคาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็เป็นของ IPOWER เขาเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นนะครับฝาวาล์วนะครับจะเขียนว่า วี โอ เอช วี เห็นไหมฮะ ฝาวาล์วก็จะไม่เหมือนก็จะใหญ่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหน่อย จะเป็นคือกระเดื่องกดวาล์วก็จะเป็นรูป V อย่างนี้นะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะแกะมาให้ดูนะครับ อ่ะภาพโดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นะครับภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ บัตรเขาก็มีมาให้นะครับ นี่ครับอันนี้เครื่องมือที่เขาแถมมาให้ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีประมาณนี้ พื้นฐาน นะครับ อันนี้พื้นฐานเลยอันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าบัตร รับประกัน นะครับ รับประกันอันนี้น่าจะรับประกันหนึ่งปีนะครับนำหนึ่งปีนะครับจาก IPOWER เขาเลยนะครับโอ้ยสวยงดงามนะครับตัวนี้ก็ถือว่า น่าจะเป็นทางเลือกนะครับอ่านะครับ น่าจะเป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกที่ น่าสนใจนะครับไม่แพ้แบรนด์ดังนะครับสำหรับตัวนี้ผมผมแนะนำเลยนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ทักมาที่เบอร์โทรศัพท์ใต้ล่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้า นะครับ จะสั่งซื้อก็ดูลิงก์ข้างล่างนะครับกดเข้าไปในกลุ่มไลน์ก็ได้หรือทักไลน์มาก็ได้หรือสอบถามก่อนก็ได้ก่อนการสั่งซื้อนะครับตัวนี้นะครับก็เราคุยกันมาตั้งนานยังไม่ได้บอกราคานะครับก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับซึ่งปกติเนี่ย จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เก้าร้อย นะครับ แต่ถ้าดูจาก YouTube นี้บอกว่าดูจาก YouTube นี้นะครับ จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามชม สวัสดีครับ